แพทย์เตือนช่วงหน้าหนาวไข้หวัดใหญ่ระบาดเพิ่มสูงขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษโดยข้อมูลทางการสาธารณสุขพบว่าในช่วงอากาศหนาวเย็นนี้นะครับมีพี่น้องประชาชนป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งนี้เนื่องจากช่วงอากาศหนาวเย็นเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่นั้นอยู่ในสภาพแวดล้อมได้นานกว่าช่วงอากาศอื่นนะครับก็เป็นความสุ่มเสี่ยงที่ประชาชนจะติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับให้ระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะผู้ที่เป็นเด็กเล็กเด็กวัยเรียนผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดเพิ่มมากขึ้นต้องระวังนะครับรวมถึงโควิดยังไงก็อย่าประมาทนะครับ ใส่แมสถ้าไปที่ที่มีคนแออัดนะครับเว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือนะครับนี่คือหลักการพื้นฐานเบื้องต้นในการป้องกันไข้หวัดใหญ่และโควิดรวมถึงโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจครับ